ช่วงนี้เนี่ยมาต้องมาทำทำมาประโยชน์คุณประโยชน์ให้สังคมเยอะๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ เราต้องพึ่งพาอาศัยกันมนุษย์ทุกคนอ่าตอนนี้ก็ปัญหาผมที่เราเห็นก็คือว่าคนทำงานจากบ้านหลายคนมีปัญหาเรื่องของ ไม่มีสมาธิ แล้วก็ ทำยังไงถึงจะทำเงินได้ บางคนโฟกัส power ตัวเองไม่เป็น คุณรู้ไหมว่าอันนี้มันเป็น เอ่อ passion ของผมตั้งแต่กี่ปีที่แล้วนะตั้งหลายปีที่แล้ว เกือบสิบปีที่แล้วที่แบบว่าตั้งใจเลยว่ากู intention กูตั้งใจแบบเนี้ย กูจะไม่ออกจากบ้าน ทำจะทำงานจากที่บ้านทุกอย่าง แล้วลองดูดิว่ากูจะไปได้แค่ไหน สิบปีที่แล้วนะ เป็นแบบนี้ คุณคิดดู ตอนนี้กลายเป็นกระแสเลยเว้ย <laughs> กลายเป็นกระแส work from home เลยเอ่อได้ไอเดียมาจากคนสอนการใช้พลังจิตอะโคตรเจ๋งอะ คุณรู้ป่ะผมอ่านหนังสือเรื่องแบบนี้ตั้งแต่ห้าหกปีที่แล้ว เอ่อมันมีหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งชื่อคล้ายๆแบบเนี้ยแล้วก็ แต่ไม่เหมือนกันไม่ แล้วเขาก็สอนเรื่องของการใช้พลังจิตว่า คุณสามารถเนี่ย คุณสามารถใช้เตรียมเตรียมจิตทุกอย่างตั้งใจทุกอย่างได้ แล้วทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกับมาสยบกับคุณ ทุกอย่างจัดเรียงจักรวาลจัดเรียงหมดทุกอย่าง จุดจุดประสงค์ที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ ทุกคนจะคุยกันในเรื่องของการ ประหยัดเวลา ประหยัดเวลาแล้วโฟกัส power ของคุณเอง แล้วทำทุกอย่างให้เกิดผลมากที่สุด แล้ววันนี้จะมาให้สามข้อเด็ดๆนะครับสามข้อเด็ดๆที่มันจะเปลี่ยน เปลี่ยนวิคือคนส่วนใหญ่เนี่ยทำเรื่องไม่จำเป็นอะบอกตรงเลย ผมผมเคยสอนในในคอร์สชื่อหนึ่งคอร์สหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Best Year Ever ผมบอกได้เลยนะนี่ มีสิ่งหลายสิ่งที่คุณต้องตัดให้หมด นี่ มีสิ่งหลายสิ่งที่คุณต้องตัดให้หมดเลย eliminate ตัดให้หมด ไม่ว่าเป็นถ้าคุณทำงานจากที่บ้านคุณจะต้องตัดกิจกรรมที่ไม่เกี่ยว ตัดคนที่ไม่เกี่ยว ตัดอะไรที่ไม่เกี่ยวออกไปให้หมดนะครับ แล้วก็ตัดกิจกรรมที่เสียเวลานี่เห็นป่ะ ผมนี่ผมสอนมาตั้งกี่ปีแล้วเนี่ยตั้งเกือบสิบปีแล้วบอกว่าตัดกิจกรรมเช่นการเดินทางเสียเวลาวันละสองสามชั่วโมง ตัดออกไปให้หมด ผมถึงได้ทำ work from home ตั้งแต่สิบปีที่แล้วไง จนตอนนี้แบบว่าและเนื่องจากทำ work from home มันทำให้ได้ผลลัพธ์มหาศาลเลย เพราะว่าผมสร้างอาณาจักรธุรกิจออนไลน์เนี่ยรวมๆกันมูลค่าธุรกิจใกล้ๆจะพันล้านแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เลือกเอ่อแล้วพันล้านแบบว่าเป็นเป็นไม่ได้เป็นตึกเป็นอะไรที่ขายไม่ได้นะ เดี๋ยวจะอ่านอ่านสารบัญคร่าวๆให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างในหนังสือเล่มนี้ นี่ในโลกของคุณคุณใหญ่ที่สุด คุณคือผู้ปกครองโลกของคุณเองนี่คุณต้องจำข้อนี้ไว้ คุณต้อง stand guard ต้องยืน ยืนคุมประตูจิตของคุณเพราะคุณต้องไม่ให้อะไรเอาเข้ามาในโลกของคุณที่คุณไม่ต้องการ โอเคตอนนี้เรามีสถานการณ์ที่ท้าทายใช่ไหมแต่คุณเช็คข่าววันละครั้งพอ หรือสองวันครั้งพอ โอเคถ้าเรื่องที่คุณจำเป็นต้องรู้จริงๆคุณจะต้องรู้คุณจะรู้อ่ะเดี๋ยวคนหนึ่งบอกได้เลยนี่เป็นปรัชญาที่คุณใช้ได้ตลอดชีวิตคุณไม่ต้องไปเสพข่าววันหนึ่งห้าหกครั้งเช็คแล้วเช็คอีกไม่ต้อง โอเคใช่เราต้องป้องกันตัวเองเราต้องเราเราเราเอ่อเราต้องช่วยสังคมอะไรแบบนี้แต่ว่าอย่าให้จิตตกอย่าให้ความกลัวมันเข้ามาในหัวของคุณนะครับเพราะฉะนั้นเช็คข่าวแค่วันละสองครั้งสองครั้งพอแล้วในโลกของคุณคุณจะต้อง stand ก่อนยืนคุมประตูจิตของคุณคุณคือเจ้าคุณคือผู้ปกครองโลกของตัวเองนี่คือต้องเข้าใจคุณผมเขียนสามสิบเก้า สารบัญสามสิบเก้าข้อนี้นะ มากี่ปีละสี่ปี เมื่อคืนเพิ่งมาดูอ่ะ เพิ่งมาผมเฮ้ยกูเขียนอันนี้ด้วยวะตอนนี้มันเป็นกระแส work from home ไงแล้วผมก็เขียนไอ้เรื่องนี้มาตั้งแต่ครั้งที่ตอนนั้นไม่ได้เอาสี่ปีแล้วไม่ได้ออกหนังสือเสียงอันนี้ขึ้นมาเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะผมว่าคนแม่งไม่ buy ไม่ buy concept นี้ไม่ซื้อไม่ซื้อหรอกว่ามันมันมันเกินจริงเกินไปเขาคิดจะคิดว่ามันเกินจริงเลยไม่ซื้อเลย แต่ผมไปพิสูจน์มาแล้วว่าไอ้สี่ปีที่กูไปทำคือสี่ปีผมไม่ได้เอาหนังสือเสียงเรื่องนี้แต่ผมเอาไปโฟกัสไปกระทำของตัวเองใช่ไหม ทำมาได้ตั้งหลายร้อยล้านน่ะหลายร้อยล้านนี่เป็นกำไรด้วยนะ <laughs> เป็นกำไรไม่ใช่เป็นแบบว่าเออหลายร้อยล้านแล้วไม่เป็นกลายเป็นตึกเป็นร้านค้าเป็นอะไรเป็นเป็นลูกจ้างเป็นอะไรไม่ใช่นะ กำไรล้วนๆแต่หลายร้อยล้านเนี่ย ก็มาจากสิ่งที่ผมสอนสิ่งที่ผมตั้งใจจะสอนแต่ไม่ได้สอนสี่ปีที่แล้ววิธีที่วินสตันเชอร์ชิลปกครองโลกโดยไม่ต้องออกจากบ้านวินสตันเชอร์ชิลเป็นใครนายกอังกฤษสมัยก่อนนะครับปกครองโลกโดยไม่ต้องออกจากบ้านเขาหน่อยอยู่ในชุดนอนเป็นส่วนใหญ่ด้วยซ้ำจำข้อสามจำสิ่งนี้ไว้อะไรที่คุณไม่ชอบในอาณาจักรคุณคุณเป็นเลือกเป็นคนเลือกมันเข้ามาเอง คุณเป็นคนเลือกมันเข้ามาเองข้อสามคือเชื่อเฉพาะเรื่องที่ดีสำหรับตัวคุณเองเชื่อเฉพาะเรื่องที่ดีสำหรับตัวคุณเอง ข้อห้าวิธีสร้างโลกโดยใช้สมองคุณเอง Visualize your ideal world คุณสามารถที่จะจินตนาการ โลกที่มัน ผมทำมาแล้วทุกอย่างที่ผมสอนเนี่ยผมทำได้หมดอะคือผมไม่ได้สอนแบบคนที่มาประมาณว่าเอาของตำราคนอื่นมาสอนแต่ผมตกผลึกจากสิ่งที่อ่าที่มันเป็น สัจธรรมเป็นความจริงเป็นเทคนิคที่ work และเอามาสอนพวกคุณผมเอาไปลองใช้ก่อน แล้วว่ามัน work จริงๆแล้วเอามาสอนพวกคุณโอเคไหมอยากรู้ไหมมันคืออะไรบ้าง อ่าข้อข้อสี่เชื่อเฉพาะเรื่องที่ดีสำหรับตัวคุณเองข้อห้าอ่าข้อสี่เดี๋ยวก่อนเชื่อเฉพาะเรื่องที่ดีสำหรับตัวคุณเองจบโอเคป่ะคนส่วนใหญ่เนี่ยแบบว่าบางทีเหมือนกับลมถูกลมพัดคนคนนั้นพูดมาคำหนึ่งก็ไปพัดไปทางโน้นคนคนนี้พูดมาอีกคำหนึ่งก็พัดไปทางนี้แม่งไม่รู้จะเชื่อตรงไหนแต่ผมบอกได้เลยคุณเชื่ออะไรคุณก็เป็นแบบนั้นอ่ะฉะนั้นน่ะถ้ายังไงเชื่ออะไรก็เชื่อที่เข้าข้างตัวเองก่อน โอเคป่ะเชื่ออะไรที่มันไปในทางดีสำหรับคุณเองก่อนเพราะว่า พอความเชื่อมันมนุษย์เราแม่งเชื่อกันคนละแบบโอเคเดี๋ยวค่อยลงลึกอีกทีหนึ่งข้อห้าวิธีสร้างโลกโดยใช้สมองคุณเองว้าว อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์นะผมไม่เคยสอนอะไรที่มันเป็นไสยศาสตร์หรือไร้สาระหรือแบบจับต้องไม่ได้นะทุกอย่าง back up ด้วยศาสตร์แห่งสมองได้หมดเลยผมศึกษากับดรโจดิสเพนซานะครับดรโจดิสเพนซาเป็น เป็นเอ่อเป็นเป็นนักวิทยาศาสตร์ แล้วเขาเวลาเขาสอนอะไรเรื่องพวกนี้เขาจะเอาที่วิทยาศาสตร์มา back up เสมอเลยแล้วดีมากเลย ลองไปตามของเขาดูวิธีสร้างโลกโดยใช้สมองของคุณเองสมองของคุณถ้าคุณเป็นเจ้านายมันคุณจะชนะทุกเกมคุณจะต้อง control ยิ่งในช่วงนี้เนี่ยมนุษย์ทุกส่วนใหญ่เนี่ยโดนครอบงำด้วยความกลัว คุณจะต้องเป็นเจ้านายสมองของคุณเองอย่าถูกครอบงำด้วยความกลัว นะครับจงเป็นคนที่เป็นเจ้านาย mastery เจ้าสมองของฉันโอเค ข้อต่อไปคือวิธีออกแบบไลฟ์สไตล์ให้โลกมาทำตามเราออกแบบไลฟ์สไตล์ไงดีวะให้โลกมาทำตามเราคุณรู้ไหมผมออกแบบไลฟ์สไตล์ตัวเองเนี่ยให้โลกมันมาหาผมจริงๆสิบปีที่แล้วไม่ใช่เป็นแบบนี้นะสิบปีที่แล้วผมมาเมืองไทยแรกๆผมต้องขับรถไปเจอคนโน้นคนนี้ต้องไปกราบผู้ใหญ่ต้องไปกราบสื่อต้องไปนั่งโอ้โหผมบอกได้เลยนะมีตั้งหลายสิ่งที่คุณควรตัดไปออกชีวิตเพราะแม่งไม่สำคัญไอ้พวกที่ว่าเออเนี่ยอย่างตอนนั้น พี อาร์ สี่ปีเอ่อตอนนั้นนะสิบปีที่แล้วเนี่ย พี อาร์ ของผมเนี่ยเขาเขาก็บอกว่าวิธีการที่จะได้ตอนนั้นจะโปรโมทหนังสือไงวิธีการที่จะได้โปรโมทหนังสือคือต้องเอากระเช้าไปฝากสื่อ เราก็ไม่รู้ไงว่าเมืองไทยแม่งเป็นยังไงอ่ะกูก็ไปลองดูก็ได้วะ กลายเป็น a nobody อ่ะกลายเป็นแบบเราไปง้อเขาหรืออะไรแม่งดูแบบน่าเกลียดมากเลยแบบว่า ไม่โอเคเลยเราตัดไปเลยคนนี้ผมจะมาบอกพวกคุณนะอะไรต้องตัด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 ออกมาให้หมดโอเค อ่านี่คือข้อหกข้อเจ็ดคือวิธีเอาคนที่ไม่ต้องการออกจากชีวิตคุณว้าวเจ๋งไหมคุณรู้ไหมสมองของเราหรือจิตของเราเนี่ย มันยิ่งใหญ่มากมันสามารถที่จะ เอ่อมัน control มันสามารถที่จะ ถ้าคุณโฟกัสอะไรกับมันคิดแค่เนี้ยคุณโฟกัสอะไรกับมันมันจะโต ถ้าคุณไม่เอามันเข้ามา มันจะหายไป โฟกัสตอนนี้นะความกลัวอย่าไปโฟกัสอย่าไป โฟกัสกับความกลัวเยอะใช่ปกป้องป้องกันถูกต้องต้องทำแต่ อย่าทำให้มันมามีผลต่ออารมณ์ของเรา นี่คือข้อสำคัญอ่ะคุณสร้างโลกด้วยข้อเจ็ดวิธีการเอาคนที่ไม่ต้องการออกจากชีวิตคุณ อับราฮัมฮิกบอก another cannot be a part of your experience unless you invite them through thought คนคนอื่นไม่สามารถไม่ไม่ไม่ ไม่สามารถเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์คุณได้ ยกเว้นเสียจากคุณเนี่ยไปเชื้อเชิญเขามาด้วยความคิดของคุณ คุณสังเกตไหมเวลาบางทีเนี่ยคุณคิดถึงใครบ่อยๆไม่ว่าในทางร้ายหรือทางดี มันเข้ามาในชีวิตของคุณเยอะเลย เวลาเอ่อเวลาคุณเป็นวัยรุ่นเคยเคยเป็นบ้างที่แบบว่าเวลาคิดถึงคิดถึง เอ่อ ติดใจผู้หญิงคนไหนหรือติดใจผู้ชายคนไหนเนี่ย แล้วคิดถึงเขาบ่อยๆเจอหน้าบ่อยชิบเป่งเลย หรือคนที่เราไม่ชอบก็เหมือนกันเป็นคิดถึงมันบ่อยๆก็เจอหน้ามันบ่อยๆเหมือนกัน พอไม่คิดก็ไม่เจอ นี่แหละเคล็ดลับอ่ะนี่ก็คือสร้างโลกด้วยตัวของตัวเองไม่ต้องออกจากเตียงนะครับไม่ต้องลกจากไม่ต้องออกจากบ้านโอเค ข้อแปดกฎข้อเดียวในอาณาจักรของคุณที่ทุกคนต้องทำตาม เดี๋ยวจะมาเฉลย ข้อเก้าอิสระทางจิตใจของผู้ปกครองโลกผู้ปกครองโลกหมายถึงเรานะโลกหมายถึงโลกของเราเองเวลาผมใช้คำว่าครองโลกเนี่ยมันคือโลกของเราเองข้อเก้าอิสระทางจิตใจของผู้ปกครองโลกผู้ปกครองโลกหมายถึงเรานะผู้ครองโลก มันมันมีอิสระทางจิตใจบางอย่างคือคุณรู้บอกว่า มาถึงตอนนี้แล้วเนี่ย มันทำยากค่ะอาจารย์สังคมไทยห้ามพูดคำนั้นนะจ๊ะชนันสิชิดา ทำไมเออ เออเหตุผลที่ผมมามาอยู่เมืองไทยแล้วทำสิ่งนี้ เพื่อจะพิสูจน์ไงว่ามันทำได้ ก็ว่าผมทำมาแล้วให้คุณคุณดูมันก็ห้ามมีข้ออ้างแล้วว่ามันทำยากในสังคมไทยผมก็อยู่ในสังคมไทยนะแล้วผมก็ทำแบบนั้นนะทุกอย่างทำได้ คิดมาก เวลาคุณพูดคำว่ายากนะมันจบมัน cancel สมองคุณหยุดทำงานเลยเวลาคุณพูดคำว่ายาก เวลาคุณพูดคำว่ายากปุ๊บสมองแม่ง erase ลบความเป็นไปได้ทุกอย่างออกหมดเลย เวลาคุณพูดคำว่ายาก เวลาคุณพูดคำว่าแม่งภาษาอังกฤษโคตรยากเลย จบโอเคป่ะนี่ คุณรู้ไหมว่าไอ้ข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยที่คุณดูอยู่เนี่ย สามสิบเก้าข้อเนี่ยมันเป็น outline เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนคนที่เพิ่งเข้ามา มันเป็น outline มันเป็นมันเป็นสารบัญที่ผมตั้งท่าเลยนะสี่ปีที่แล้วนะสี่ปีที่แล้วตั้งท่าจะทำ audiobook หนังสือเสียงเรื่องนี้ แล้วก็ คิดเหมือนกันว่าจะทำน่าจะทำเป็นคอร์สเพราะมันเนื้อหามันเจ๋งมากวิธีครองโลกโดยไม่ต้องออกจากบ้านเข้าใจป่ะหมายความว่าอะไรหมายความว่าทำยังไงที่จะ โคตรจะ effective โคตรจะทำงานแล้วมีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องออกจากบ้านเลย แล้วก็ตอนนั้นนะที่หนึ่งเหตุผลหนึ่งที่มันไม่ที่ไม่ได้ออกชุดนั้นมาเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า คือคือผมเพิ่งไปค้นพบมาเมื่อวานเนี่ยว่าเฮ้ยฉันเคยมีตอนนี้คนไม่ทำงานจากบ้านเป็นกระแสเลยนี่ว่าเฮ้ยกูมีเคยกูว่ากูเคยมีเนื้อหาประเภทนี้นะก็ไปไปไป search คำว่าครองมาคอรออังจำได้ว่าใช้คำว่าครอง แต่จำไม่ได้แล้วว่าชื่อจริงชื่อชื่อชื่อหนังสือว่าอะไร จำได้ว่าชื่อครอง อ่า ก็มันก็ขึ้นมาเลยสี่ปีที่แล้วผมเขียนสามสิบเก้าข้อเนี่ยว่าจะใส่เนื้อหาประเภทนี้เข้าไปนี่แล้วก็มันก็ไปใช้ได้ได้ผลจริงๆอ่ะผมก็ใช้พวกเนี้ยชีวิตแม่งโคตรมีความสุขซะแล้วภายในสี่ปีคุณคิดดูลูกศิษย์ของผมแต่ละคนไม่ใช่ผมสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้ตัวเองคนเดียวนะผมสร้างเปลี่ยนสังคมประเทศไทยเลยเปลี่ยนเปลี่ยนแบบกลายมีผู้เป็นอินฟลูเอนเซอร์เยอะแยะไปหมดที่ เป็นผู้นำความคิดที่ดีในสังคมแล้วก็ คำว่าแสงสว่างความว่าเออแล้วลูกศิษย์ของผมแต่ละคนไม่ใช่แบบว่าเป็นเป็นสาวกผมนะไม่ใช่เพราะผมสร้างลูกศิษย์ดีขึ้นมาไม่ใช่นะ ทั้งดีแล้วก็รวยด้วยลูกศิษย์ของผมแต่ละคนออกไปรวยๆกันทั้งนั้นเลยและนี่คือสิ่งที่ผมภูมิใจมากแล้วก็มันไม่ได้สร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองคนเดียวแล้วไม่ได้สร้างเราเราสร้างให้ลูกศิษย์เป็นคนดีแล้วก็แฝงเปลี่ยนเปลี่ยนสังคมนี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากจะสอนให้พวกคุณแล้วผมทำทุกอย่างจากบ้านไม่ต้องไม่ไม่เคยต้องไปแบบว่านั่งกราบผู้ใหญ่ที่ไหนไม่จริงๆเลยนะผมไม่เคยต้องไปนั่งกราบผู้ใหญ่ที่ไหนเลยมันไม่ได้มีความอยากทำแล้วก็ ไม่เคยต้องไปทำอะไรที่ฝืนใจตัวเองไม่เคยต้องทำอะไรที่ รู้สึกเสียเวลาไม่แล้วแล้วทำทุกอย่างมันรู้สึกเหมือนมีพลังเพราะอะไรผมโฟกัสในสิ่งที่ผมมีพลังเท่านั้นทำเฉพาะสิ่งที่มีพลังและนั่นคือสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้คุณได้ได้ทำไปนะข้อหนึ่งนะ ให้ไปเลยข้อหนึ่ง โฟกัสทำ เฉพาะสิ่งที่ให้พลัง โอเคปะนี่คือข้อหนึ่งเลย โฟกัสทำในเฉพาะในสิ่งที่ให้พลัง นี่อัญญลินบอกลูกศิษย์อาจารย์ Bundit Ungrangsee ทั้งดีและรวยทั่วโลกค่ะขอบคุณมากและนี่เป็นความมุ่งมั่นของผมคุณไปสร้างลูกศิษย์ต่อไปคุณก็รวยได้ทุกคนเนี่ยเดี๋ยว ไปเป็นครูให้หมดเลยนะครับมันไม่ต้องไปไม่ต้องไปห่วงเรื่องของว่าโอ๊ยใครจะมา มาแบบ แอบว่าว่าเฮ้ยเนี่ยเธอไม่เก่งแล้วจะเป็นครูได้เหรอ ปิดหูกับพวกนั้นเลย ตราบใดที่คุณ ช่วยแก้ปัญหาด้วยให้คนด้วยความจริงใจคุณกำลังฝึกเป็นครูอยู่แล้วคุณคุณมีวิญญาณของความเป็นครูอยู่แล้วช่วยแก้ปัญหาให้คนด้วยความจริงใจ แล้วเหมือนเหมือนกับว่าคุณอย่างน้อยคุณก็เก่งกว่าคนบางคนอ่ะเข้าใจป่ะคุณไม่ต้องไปคิดอะว่าเฮ้ย เอ่ออะไรอ่ะฉันยังเก่งไม่พอคนอย่างใจจะชอบคิดแบบนี้ยังเก่งไม่พอไม่ต้องเวลาคุณยิ่งสอนคุณจะยิ่งเก่ง คุณยิ่งสอนคุณจะยิ่งรู้วิธีแก้ปัญหาให้คนยิ่งสอนคุณจะรู้ยิ่งรู้วิธีช่วยคนโอเคป่ะ นั่นคือข้อหนึ่งโฟกัสทำเฉพาะสิ่งที่ให้พลังจำไว้ ว่าถ้าสิ่งไหนไม่ให้พลังนะเดี๋ยวจะมีวิธีการ มีวิธีการ มีวิธีการแก้สามอย่างเดี๋ยวให้ดู หลังๆเนี่ยล่าๆเนี่ยเอามาให้ดูสามอย่างมีวิธีการแก้สามอย่างนี่ ในให้ส่องให้เขาดูนิดนึงได้ป่ะ นี่วิธีการแก้สามอย่างอันไหนไม่ให้พลังนะคุณจะต้องทำแบบนี้มีสามอย่าง โอเค อ่ะโอ้วันนี้ให้ของแพงเลยเว้ย
โอ้ยสามข้อเนี้ยสุดยอดเลย
ใช่เดี๋ยวจะสอนลึกรายละเอียดเลยทุกคน
อัตโนมัติ
โฟกัสทำให้สิ่งเฉพาะสิ่งให้พลังข้อสองคือ ข้อสองคือ ตัดสิ่ง ที่ดูดพลัง ออกไปให้หมด คุณต้องเด็ดขาดเลยด้วย สิ่งไหนที่ดูดพลังตัดออกไปให้หมด คนชอบบอกว่าบัณฑิตมีอาจารย์บัณฑิตทำไมมีพลังจัง เพราะผมทำสิ่งสองสิ่งนี้ อันไหนแม่งดูดูดพลังที่เองเลยไม่ทำดีกว่า ไม่ทำดีกว่า อันไหนดูให้พลังทำ อันไหนชอบอยากทำคิดแล้วมันแบบ อินทำ โอเคป่ะเอ่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนคุณบางคนบอกว่าเฮ้ยเออ เนี่ยเรื่อง อ่ะยกตัวอย่างในในเออใช่พวกพวกผู้ประกอบการนะไม่ชอบเป็นแบบนี้พวกพวกพวกเจ้าของธุรกิจเขาชอบคิดว่าเขาต้องทำทุกอย่าง ถ้าไม่ถ้าเขาไม่มาทำงานสักวันหนึ่งแม่งบริษัทนั้นไม่คงพังแน่ถ้ากูไม่ยืนคุม คนรุ่นเก่าจะเป็นแบบนี้นะถ้ากูไม่ยืนคุมสงสัยไม่จะต้องถ้ากูไม่เข้างานแล้วก็ไปบังคับลูกด้วยลูกก็ต้องมาเข้างานมาเฝ้าร้านอ่ะแบบกงสีอ่ะต้องมาเข้าร้านนะจ๊ะ เอ่อกี่โมงถึงกี่โมงเนี่ยใหม่ก็เคยเจอใช่ป่ะ ใหม่เคยเจอ
เจ็ดโมง
เขาเจ็ดโมง
เจ็ดโมง
อย่างใหม่เนี่ยนะตื่นเจ็ดโมงเดี๋ยวนี้นอนเจ็ดโมงเดี๋ยวนี้ใหม่นอนเจ็ดโมงโอ้ยตื่น
อาจารย์ทำหน้าตกใจมากเลยเมื่อกี้
ตื่นเจ็ดโมงเข้าเข้างานเจ็ดโมง
ต้องไปตอกบัตรด้วย
ต้องไปตอกบัตรด้วย
บัตรด้วยนี่ลูกสาวเจ้าของไม่ใช่เหรอ
เข้างานเจ็ดโมงเลยเหรอ
ก็ไม่มีใครรู้
โอ้
เฮ้ย
สายนาทีละสิบบาท
สายนาทีสิบบาทด้วยสงสัยใหม่
โห เงินเดือนเท่าไหร่
สงสัยใหม่จะจ่ายเป็นเป็นเป็นพันต่อวัน เพราะว่าเขาตื่นบ่ายสองเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เขาตื่นบ่ายสองนะก็
ไม่ได้ตังค์ไม่ได้เงินเดือนหรอก
ใช่
ได้ตังค์เยอะกว่าด้วย ตื่นมาก็เยอะกว่าเงินเดือนละ
จริงเนี่ยนั่งนั่งนั่งเขียนเขียนอะไรก็บนบนอินเทอร์เน็ตนิดนึงได้เป็นแสนอะโถ
อุ้ยวันวันนั่งบอร์ดแคสเรียกเงินเสกเงิน
เออคุณนะใครนะใครอยากรู้วิธีการ broadcast เรียกเงินนะไปไปไปถามไปถามใหม่ดูเนี่ย
โอ้ย
เนี่ยใหม่นั่งอยู่เนี่ยใหม่ใหม่บอกไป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 คอร์สไหนนะคอร์สโซเชียลริมทรัพย์ใช่ไหมที่สิบมี
ใช่ อ่า
มีสิบข้อสิบ
สิบอะไรนะ สิบสูตรเสกเงินใช้เอง
ใช่
อ่าอยู่ในโซเชียล
เออ
วันวันนำนั่งเสกเงินสิบเป็นแสนเป็นแสนหน้าหมั่นไส้จริงๆนี่
ริมทรัพย์ เสียงหมั่นไส้จริงมาก
เป็น เป็นเป็นแบบเป็นแบบอะไรนะแบบเขา broadcast มีวิธีนั่นแหละเป็นหนึ่งในวิธีเสกเงินหนึ่งในสิบข้อวิธีการเสกเงินอยู่ในคอร์สโซเชียลริมทรัพย์